สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้นี่ค่ะ มีลูกตำลึงสวยๆมาอวดนะคะ ตรงนี้นกไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆ อุ้ยโดนหน่อย แตกเลย สวยมากๆเลยนะคะ นี่คือลูกตำลึงสุกนะคะ เมื่อสมัยก่อนนะคะ ไม่มีอะไรจะกิน ลูกตำลึงนี้จะ มีรสชาติหวานนะคะ แต่ถ้าดิบๆนี้แกงปลาไหลอร่อยมากๆนะคะ สำหรับตำลึงนะคะ ตอนนี้ลูกอ่อนๆเขาเพียบเลยนะคะ ต้มกะทิอร่อยนะคะ ตอนนี้บวบก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกออกผลแล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้บ้านไร่ของพยอม <coughs> ไม่ออกไปทำงานกับคนงานแล้วนะคะ นี่ มีลูกแล้วนะคะ บ้านไร่ของพยอมจะพยายามไม่ให้ยอดเขาไต่ขึ้นไปบนยอดชมพู่นะคะ เพราะว่า ยอดชมพู่ของบ้านไร่ของพยอมตอนนี้ก็จะตอนนะคะ เพราะมีลูกค้าสั่งไว้เยอะเหมือนกัน แต่ยังไม่มี เวลาจะตอนให้พอครบนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นว่านชักมดลูกนะคะ นี่ค่ะ หัวเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ หัวจะใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรสำหรับผู้หญิงนะคะ ว่าจะเอาลงดินยังไม่ได้ลงเลยนะคะ เอาหัวเขามาวางไว้ข้างบน ในเข่งเกิดแตกต้นมาแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริกนะคะ พริกเม็ดใหญ่นะคะ ต้นใหญ่นะคะ นี่ค่ะ นี่คือลำต้นของเขานะคะ นี่ค่ะ เขาปลูกอยู่ในถุงนะคะ นี่ค่ะ ปลูกอยู่ในถุงดำนะคะ พอรากเขาลงดินก็เลยปล่อยเลยนะคะ นี่ค่ะ ยังดกไม่รู้จบนะคะ นี่ค่ะ เม็ดตรึมเลยนะคะ เก็บกินได้ตลอด นี่ค่ะ เมื่อคืนนี้ก็เก็บไปทำน้ำพริกปลาร้านะคะ นี่ค่ะ ดกแล้วก็กินได้ตลอดนะคะ ปลูกผักสวนครัวไม่ต้องกลัวตกอับเหมือนมีสำรับอยู่ในบ้านนะคะ อยากกินอะไรก็ เดินมาเก็บได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปตลาดให้เสียค่าน้ำมันรถนะคะ ส่วนตรงนี้เขาบอกว่าเป็นต้นกระเจียวนะคะ ก็รอลุ้นกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นกระเจียวหรือไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็เป็นต้น คูนนะคะ หรือต้นตูนออดิบนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะ งามมากๆเลยนะคะ สูงแค่หัวเข่าเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้กินไม่ทันแล้วนะคะ ว่าจะหวด ทำปุ๋ยก็ยังไม่ได้มีเวลาเลยนะคะ ส่วนมะเขือต้นนี้นะคะ ที่มีดอกเป็นสีขาวนะคะ รอลุ้นกันมาตลอดนะคะ ว่า <coughs> จะเป็นมะเขือ ลาย มะเขือจามะพร้าวหรือว่าสัพยานะคะ กลายเป็นมะเขือกลายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นจานเขียวอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ดอกไม่เหมือนกันนะคะ เป็นนั้นว่ามะเขือที่ บ้านไร่วังพยอม หาเม็ดมาจาก บ้านอื่น กลายเป็นมะเขือกลายพันธุ์นะคะ ส่วนต้นนี้มะเขือจานเขียวนะคะ อันนี้ดอกสีม่วงนะคะ แต่ลูกเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้ ส่วนต้นนี้ดอกสีขาว แต่ลูกเขากลับมา เป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ ก็แสดงว่าเขาเป็นมะเขือที่กลายพันธุ์นะคะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ อาจจะเป็นพันธุ์แข้งพันธุ์ขา หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวถ้าต้นอื่น โตเต็มวัยต้นนี้มะเขือจานเขียวนี่ก็ จะต้องโค่นทิ้งนะคะ เพราะว่า กินไม่อร่อยนะคะ ถ้าเอามาแกงกินขืนๆแต่ถ้าเอามาต้มจิ้มน้ำพริกปลาร้ากินก็พอกินได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ยังเป็นพริกเขียวพริก พริกเม็ดใหญ่นะคะ ที่เขาเรียกพริกหนุ่มนะคะ นี่ค่ะ ดกเป็นปั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็โชคดีนะคะ ถ้าใครจะปลูก พริกนะคะ อย่าได้ปลูกกะเพราไว้ใกล้ๆเป็นเด็ดขาดนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้น แมลงวันทองจะมาหยอด ตามขั้วนะคะ จะเจาะไข่ตามขั้วพริกแบบนี้นะคะ จะหยอดไว้ตามขั้วเมื่อเขาเจริญเติบโตก็พอดี ไข่ของเขาก็สามารถที่จะควัก ตัวออกมาได้แล้วนะคะ ก็จะทำให้ มีหนอนเข้ามาเจาะกินในเมล็ดนะคะ จะทำให้เป็นทางทางสีน้ำตาล เราเก็บตอนเม็ดเขียว แต่ ก็ยังไม่ได้กินอยู่ดีนะคะ อันนี้ก็จะบอกเพื่อนๆไว้ว่า ถ้าปลูกประเภท พริกนะคะ อย่าปลูกใกล้กับกระเพราเป็นเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าแมลงวันทองจะเยอะ หรือว่าผลไม้ต่างๆก็เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นชมพู่ ก็ไม่ควรที่จะปลูก ที่อยู่ใกล้นะคะ อันนี้เป็นป่าฟักทอง ฟักทองเลื้อย แต่ไม่มีลูกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกระชายนะคะ ที่ปลูกใส่ถุง ข้าวสารนะคะ ตอนนี้แตกหน่อขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ปลูกแบบนี้จะสบายมากนะคะ แถมจะได้ปุ๋ยด้วย เพราะว่าอันนี้ ข้างล่างนี้ก็เป็นใบไผ่ทั้งหมดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ นี่ค่ะ ดกเต็มเลยนะคะ ต้องแหวกนะคะ ถึงจะเจอนะคะ นี่ค่ะ ดกมากๆเลยนะคะ แต่ใบก็ใหญ่มากๆเลยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดเต็มเลยนะคะ นกเก็บกินไม่ทันเลยตอนนี้ นี่ค่ะ จะดกเป็นช่อๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ พริกขี้หนูสวนแบบนี้นะคะ กินอร่อยมากๆเลยนะคะทำน้ำจิ้มก็แซ่บนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่า พริกที่ปลูกใกล้กับ กระเพรานะคะ จะมีอาการแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เม็ดจะมีหนอนนะคะ เป็นทางทางเน่าในต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ทันจะ ได้กินเม็ดเลยนะคะ เขาก็เริ่มเน่าแล้วนะคะ เพราะว่า หนอนเข้ามาทำลาย ตอนที่ เขายังเม็ดเล็กๆนะคะ กว่าเขาจะเจริญเติบโต เขาก็เดินข้างในเม็ดเป็นทางหมดแล้วนะคะ เจาะกินหมดแล้วนะคะ นี่คือความเสียหายของเกษตรกรนะคะ เพราะว่าแมลงวันทองนี้เขาจะมา ไข่ไว้ที่ขั้ว ดอกนะคะ นี่ค่ะ อย่างที่เขาตุมๆแบบนี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะเห็นว่าเขามาไข่ไว้แล้วนะคะ พอเขาเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ เขาก็ จะเข้าไปอยู่ในเม็ดนี้แล้วนะคะ เม็ดนี้ก็มีแล้วนะคะ มีตัวหนอนแล้วนะคะ นี่ค่ะ วิ่งเป็นทางขาวๆอยู่ข้างในนะคะ พอเม็ดเล็ก เริ่มแก่มาเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ ก็เริ่มอาการแบบนี้นะคะ คือเริ่มด่างแดงแล้วนะคะ คือเขากินหมดทั้งเม็ดแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะโตเต็มวัย แล้วก็กลายเป็นดักแด้หนอนเล็กๆ แล้วก็ กลายเป็นแมลงวันทองต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นวัฏจักรวงจรชีวิตของ แมลงวันทองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือปลูกอยู่กับใกล้กับกระเพรานะคะ อันนี้ก็เป็นการทดลองให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่า เราปลูกกะเพราไว้ใกล้ๆกับพริก เราไม่สามารถที่จะดูแลได้นะคะ เพราะว่าแมลงวันทองนี้จะชอบกระเพรามากๆนะคะ เมื่อก่อนนี้บ้านไร่วังพยอมก็เคยเล่าให้ฟังนะคะ ว่าปลูกกะเพราไว้สองงาน <coughs> ช่วงเย็นๆบ่ายๆนะคะ ก็จะ ไป ตัดกะเพราเพื่อส่งตลาดตอนเช้ามืดนะคะ แมลงวันทองเป็นหมื่นตัวเลยนะคะหึ่มไปหมดเลยต้องใส่แว่นเลยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะชอบมา กัด ที่ขอบตา หรือว่าที่แขนนะคะ อันนี้ก็ ต้องรู้ธรรมชาติของสัตว์นะคะว่า เรา ทำเกษตรกรแบบนี้จะต้องรู้จักทำรู้จักชีวิต ของพืชของสัตว์นะคะที่เขาชอบและสามารถที่จะเป็นอันตรายต่อพืชที่เราปลูกนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู มารู้จัก วงจรชีวิตของแมลงวันทองนะคะนี่ค่ะแมลงวันทองเริ่มบินเห็นไหมคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ